นี่เป็นภาพบรรยากาศขบวนแห่ในงานสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟหรืองานบุญเดือน 6 ของอำเภอยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งจัดขบวนแห่เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 29 เมษายน 2566 ซึ่งในปีนี้ได้จัดขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีองค์กรท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลจากทุกตำบลในอำเภอยางสีสุราชนำชาวบ้านจัดขบวนแห่มาร่วมขบวนประกอบด้วยตำบลยางสีสุราช ตำบลนาภู ตำบลแวงดง ตำบลบ้านกู ตำบลดงเมือง ตำบลขามเรียน และตำบลหนองบัวสันตุ ภายในขบวนได้จัดอย่างยิ่งใหญ่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นขบวนเทิดพระเกียรติ ขบวนบั้งไฟเอ ขบวนผาแดงนางไอ ขบวนนางรำ ขบวนเศรษฐกิจพอเพียง และขบวนเบ็ดเตล็ดแฟนซีสนุกสนาน โดยเคลื่อนขบวนมาตามถนนสายหลักสายอำเภอยางสีสุราชพยัคฆภูมิพิสัย และเคลื่อนขบวนเข้าสู่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอยางสีสุราชจังหวัดมหาสารคาม เพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ โดยตลอดเส้นทางที่ขบวนเคลื่อนผ่าน มีประชาชนให้ความสนใจมาร่วมชมขบวนที่สวยงามและยิ่งใหญ่กันเป็นจำนวนมาก สำหรับประเพณีบุญบั้งไฟเป็นหนึ่งในจารีตเดือน 6 ของฮีต 12 ของ 14 ที่ชาวอีสานยึดถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณ เพราะบรรพบุรุษได้สืบทอดประเพณีนี้ และร่วมกันอนุรักษ์สืบสานต่อกันมาไว้ให้ลูกหลาน เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงความรัก ความสามัคคีที่ดีต่อกันของคนในชุมชน แสดงให้เห็นถึงการต่อสู้กับสภาพอากาศอันแห้งแล้งของท้องถิ่นอีสานเพื่อความอยู่รอด เพราะชาวอีสานมีความเชื่อว่าหากปีไหนไม่มีงานบุญบั้งไฟฝนจะไม่ตกต้องตามฤดูกาลนั่นเอง ความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีบุญบั้งไฟ จุดประสงค์หลักใหญ่ก็เพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลจะได้มีน้ำในการทำนาและดำรงชีพทำให้พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ชาวอีสานก็จะได้กินดีอยู่ดีและมีรายได้จากความอุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังคงมีความเชื่อเพื่อเป็นการบูชาพญาแถนเทพเจ้าแห่งฝนให้ท่านบันดาลให้ฝนตกลงมาด้วย โดยการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้าน เพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชุมชน และเพื่อรณรงค์ให้คนในท้องถิ่นได้ตระหนักในคุณค่าทางวัฒนธรรม และเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน องค์กรท้องถิ่นและหน่วยงานราชการครับ